สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับผม วันนี้ก็เป็นมื้อที่สองวันที่สองนะครับผม เด็กๆกินอันอู้ยก้มหน้าก้มตากินใหญ่เลย ไม่รู้กินอะไรอาหารถูกปากถูกใจซะเหลือเกิน อ่ะไปดูกันพี่นมเปรี้ยวกินอะไรเอ่ย โอ้โห พี่นมเปรี้ยวกินไก่ต้มครับผมมาต่อจัดให้อีกหนึ่งวันนะครับผมเป็นวันที่สองนะครับผม นะ นมเปรี้ยวไม่มองหน้าพ่อเลย ซันโวอย่างเดียวเลย เป็นนักฟุตบอลก็ ซันโวอย่างเดียวอ่ะ อันนี้ก็ กินอย่างเดียวเลยพี่นมเปรี้ยว อือหืออร่อยมากเลยนะครับผม ก้มหน้าก้มตากินไม่มองหน้ามองหลังเลย เมนูจานโปรดของน้องวันนี้ไก่ต้มนะครับผม อือหือพี่นมเปรี้ยวอือหือ พอต่อกลับมาจะขายของวันนี้นะครับให้น้องๆไปเที่ยว ตอนประมาณตีสี่นะครับผม ปล่อยเด็กๆไปเที่ยวตีสี่ จนสว่างก็ยังไม่ยอมกลับนะครับผม คาดว่าน้องๆจะไปรอพ่ออยู่ที่ <laughs> บกสเก่านะ เป็นแบบนั้นจริงๆเลยนะ พอพ่อต่อ ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปรับนะครับผมที่บกสเจ้าน้องเปรี้ยวได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลยนะครับผม <laughs> รีบวิ่งมาหาพ่อเลย หน้าสลอนเลยนะครับผม อืม ดีใจใหญ่พ่อไปรับนะ ไม่ยอมกลับบ้านเองนะครับให้พ่อไปรับนะ อืม เจ้าหนูดีก็วิ่งตามเจ้านมเปรี้ยวมานะครับ เป็นไงบ้างหนูดี โอ้โหหนูดีก็ค่อยๆกิน กินแบบกุลสตรีมากเลยนะเธอ อือหือ อร่อยค่ะพ่อ อร่อยมากเลยนะคะ อือหือเธอนี่รู้สึกว่าจะอ้วนเกินไปแล้วมึงเนี่ยไม่ต้องมาปลอบพ่อเลยไปกิน อืม เอาพี่น้ำเปรี้ยวอิ่มแล้วเหรอ โอ้โห มาเก็บรายละเอียดที่เขียงอีก อะไรก็ไม่อร่อยเท่ากินในเขียง เดี๋ยวมีดบาดปากเอาแล้วนะ อือหือ ลอง เสียวเสียวเสียว โดนมีดบาดลิ้นซะเนาะพี่น้ำเปรี้ยว พอแล้วลูกพอแล้ว มีดมันจะปาดลิ้นเอานะ เออพี่น้ำเปรี้ยวโดนพ่อดุไปแล้วนะ ดูเจ้าหนูดีบ้างนะ ดีอร่อยนะ อือหือ กินแบบค่อยๆกินนะครับผม หนูดีเขาจะละเอียด เหมือนผู้หญิงเหมือนคนผู้หญิงนะครับผม คนผู้หญิงก็จะละเอียดอ่า แต่น้ำเปรี้ยวนี่จะกินแบบปุ๊บมุมมามมากเลย กินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็รีบไปเลยนะเหลือแค่นี้เองพี่น้ำเปรี้ยวกิน กินแล้วก็มานอน อ่าอย่าอ้วกนะลูกนะอย่าอ้วกนะ น้ำเปรี้ยวมานอนแล้ว มานอนเล่นข้างบนแล้วนะ โอ้โห รีบกินรีบไปเลยนะเธอนี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย อืมมานอนเล่นข้างบน สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งอีกหนึ่งวันนะครับของการกินอาหารของน้องๆนะครับเจ้านมเปรี้ยวเจ้าหนูดีนะครับผม ไปดูกันครับเด็กๆกินอะไรกันโอ้โหพี่นมเปรี้ยวกินอะไรเอ่ย ก้มหน้าก้มตากินใหญ่เลยโอ้โหเจะเตรียมมา มาเชียร์พี่นมเปรี้ยวด้วยเหรอเต็ม เต็มอื้อหือเต็มนอนสบายใจเลยนะเต็ม ไม่เจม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 เต็ม พี่นมเปรี้ยวกินอาหารอยู่นะครับ เดี๋ยวเต็มก็มานอนเล่นกับพี่เขา กินอาหารกับอะไรเอ่ยโอ้โห ต้มไก่ครับผม เป็นอีกหนึ่งวันนะครับผมก็ต่อจัดเต็มให้สามวันติดเลยนะ ให้เด็กได้กินต้มไก่นะครับผม ยังไงหนูดีอร่อยไหมลูก หนูดีบอกอร่อยค่ะพ่อค่ะ น้องหนูดี เอ้ยไม่ต้องมาใกล้พ่อไม่ต้องมาใกล้พ่อหรอกไอ้ยไม่ต้องมาอ้อนพ่อไปไปกินไปกินลูกไป ไปกิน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  ไม่ต้องอ้อนพ่อหรอกพ่อรู้ ไปไปไปกินกินลูกไป อือหือ หนูดีเก่งมากเลยหนูดีกินเก่งมากเลย อือหือนางอ้วนมีความสุขกับการกินมากเลยนะนางอ้วน อือหือ นางอ้วนกินเลยลูก เนี่ยพี่น้ำเปรี้ยวเป็นไงบ้าง อือหือพี่ตะเปรี้ยวพ่อน่ารักมากที่สุดเลย กินข้าวอร่อยมากเลยนะครับผมพ่อครับทำให้ผมกินอีกนะครับโอ้โหพ่อเป่าพัดลมให้ด้วยโอ้โหเย็นสบายใจเลย กินข้าวท่ามกลางความเย็นของพัดลมเลย อือหือ อะไรจะดีขนาดนั้น เต็มมาเชียร์พี่นมเปรี้ยวเหรอลูกเต็มเต็มเต็มลืมตาเลยลูกเต็มเอ้ย ไอ้เต็มอืมไอ้เต็มเอ้ยไอ้เต็มเอ้ยโอ้โหเต็มมาเชียร์พี่นมเปรี้ยวเหรอลูกอืม ไอ้เต็ม เขาเย็นนะครับผม มานอนอยู่ พื้นปูนเพราะว่าพ่อต่อใช้น้ำฉีดนะครับ ล้างพื้นนะครับให้พื้นมีความชื้นนะ พื้นก็จะเย็น น้องหมาน้องแมวก็จะมานอนกันที่พื้นนะ ใช่ไหมหนูดี ดีเป็น เป็นหมาตัวหนึ่งที่ชอบนอนพื้นนะ เพราะมันเย็นค่ะพ่อคะ ก็พ่อล้างพื้นให้หนูดีทุกวัน พื้นมันก็เย็นสิ อือหือน้องหนูดีน้องอ้วน อือหือ อ้วนกินใหญ่เลยอ้วน อือหือ อร่อยกันใหญ่เลย เด็กๆ ต่อ อารมณ์โยน อือหือพี่เปรี้ยว กินใกล้หมดแล้วโอ้โหกินไวมากเลยนะ น้ำเปรี้ยว เต็ม เต็มเลย อือหือโอ้โหให้กำลังใจพี่นมเปรี้ยวเหรอลูก เต็มอืมอืมเต็ม โอ้พี่นมเปรี้ยวมันเล็มเล็มล้อเล็มอีกแล้ว ล้อเล็มข้างเขียงนั่นแหละ อะไรก็ไม่อร่อยเท่ากับกินข้างเขียง อ่ะ โอเคครับพบกันในคลิปใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับผม วันนี้ทำเมนูจานโปรดให้กับน้องๆได้กินกันครับผมไปดูกันครับพี่นมเปรี้ยวกินอะไรก้มหน้าก้มตากินใหญ่เลยโอ้โห นี่คือ ปลาทูทอดนะครับผมโอ้โหวันนี้พ่อต่อจัดให้นะครับผม ซื้อปลาทูให้น้องๆสามเข่งนะครับผม แบ่งกันกินกับพ่อต่อนะครับผม นมเปรี้ยวโอ้โหก้มหน้าก้มตากินใหญ่เลยวันนี้ สลับกันกินชามของเจ้าหนูดีนะครับผม อืมน้ำเปรี้ยว หิวจัดนะครับผม อ่าหนูดีเป็นไงบ้างหนูดีอร่อยไหมลูก อือหือ เต็มก็กินแล้วอ่ะเต็มกินแล้วหมดแล้วเหรอลูก แบ่งให้เต็มกินด้วยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแบ่งให้เดี๋ยวอ่ะ อ่ะเดี๋ยว แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อแบ่งให้เต็ม พ่อแบ่งให้ อ่ะเอากับหนูดีนี่แหละหนูดีหนูดีพ่อขอแบ่งให้เต็มเลยลูก อือหือ แบ่งให้เต็มด้วยอ่ะเต็มมาลูกมาเต็มมา เต็มมาขึ้นมา อืม เต็มก็อยากกินปลาทูด้วยนะครับ วันนี้มาเฝ้าพ่อเลยวันนี้เต็มมาเฝ้าพ่อเลย อือหืออร่อยกันใหญ่เลยนะครับ อืม อย่างดีก็กินอร่อยเลย น้ำเปรี้ยวคงกินน้ำแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห น้ำเปรี้ยวอร่อยมากเลยนะครับพ่อ อือหือ จุกก็ดิ กินแบบอย่างเร็วเลยอ่ะ กินแป๊บเดียวหมดแล้วนะพี่น้ำเปรี้ยวโอ้โห กินไวมาไวเลย กินเร็วเค็มเร็วเลย อ่ะพี่น้ำเปรี้ยว รวดเร็วว่องไวมากเลยอ่ะ แต่หนูดีเป็นไงบ้าง อ่ะโอ้ย มากินของหนูดีอีกอ่ะ อ่ะมามามาหนูดีมากินของพี่เปรี้ยวมา มามา อ่ะไปกินของพี่น้ำเปรี้ยวไป ไปกินของพี่น้ำเปรี้ยวหน่อยไปไปกินสีชมพูหน่อยไป ไปกินสีชมพูมาเร็วเร็วเร็ว หนูดีจะเกรงใจพี่น้ำเปรี้ยวนะครับผม พี่น้ำเปรี้ยวเล่นโกงหนูดีอีก อ่ะเดี๋ยวพ่อเอาให้เดี๋ยวพ่อแบ่งให้ อืม น้ำเปรี้ยวอร่อยนะครับของโปรดน้ำเปรี้ยว เปรี้ยวเลย อ้าวไปแล้วมีน้ำเปรี้ยว <laughs> กินอิ่มแล้วอ่ะ อ่ะหนูดีมา ดีมา มีสองอันเลย นะ มีสองอันเลย กินน้ำเปรี้ยวมันกินสองอันหนูดีก็กินสองอันเหมือนกัน อือหือเด็กๆแย่งกันกินใหญ่เลยนะครับผม อืม มาต่อกันเลยเอามาให้เจ้าหนูดีด้วยหนูดีเขาเกรงใจพี่น้ำเปรี้ยวนะครับเขากลัวน้ำเปรี้ยวเนาะ อืม น้ำเปรี้ยวเล่นเหมาทั้งสองชามเลยนะครับผม กินชามสีชมพูใกล้หมดแล้วก็ มากินชามสีฟ้าอีกนะครับผม ซึ่งสีฟ้าก็เป็นของน้ำเปรี้ยวอยู่แล้วอ่ะ สีชมพูก็จะเป็นของเจ้าหนูดีอ่ะ หนูดีก็เลยต้องมากินของเหลือจากพี่น้ำเปรี้ยวเนาะ อืมแบ่งไปเท่าๆกันแต่พี่น้ำเปรี้ยวก็จะกินเยอะถ้าเป็น อ่าปลาทูทอดครับเขาเมนูจานโปรดของเขาเลยล่ะอ่ะ อืม น้ำเปรี้ยวเขาจะกินไว หนูดีเขาจะกินช้านะครับผม หนูดีกินแบบกุลสตรีค่ะพ่อค่ะ อือหือนะ อร่อยใหญ่เลยนางอ้วน นางอ้วนพ่ออือหือนางอ้วน หนอกขึ้นเลยนะนางอ้วนเออนางอ้วนเอ้ย อ้วนมากเลยดูหนอกขึ้นเลยนะครับ หนอกขึ้นข้างหลังเลย อ้วนมาก อ่ะพี่น้ำเปรี้ยวเป็นไงบ้างโอ้โห พี่นมเปรี้ยว โอ้โหโอ้โห มีของกินเล่นอีกเออเออเข่งปลาทูนะครับ อือหืออือหือโอ้ยผมกินเล่นนะครับ เป็นอาหารว่างของผมนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับแม้กระทั่งเข่งปลาทูผมก็ยังแทะเลยนะครับ อือหืออือหือพี่เปรี้ยวน่ารักมากเลยนะครับผม อือหือ อือหือ ฟินมากเลยนะเธอ อือหือเป็นเปรี้ยวฟินมากเลยนะครับ อือหือ อร่อยมากเลยนะครับ ทำให้ผมกินอีกนะครับพ่อครับ อันนี้เข่งปลาทูนะครับ น้ำเปรี้ยวก็จะทำการแทะเลยนะครับผม เป็นเมนูกินเล่นของเขา ก็คือ <laughs> เข่งปลาทูมาแทะอืม พอแล้วเหรอลูกอืมสบายใจแล้ว